ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ 2 กรกฎาคม 2566 นะคะ สวัสดีวันอาทิตย์วันหยุดเด้อจ้าเด้อ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ แฟนคลับ FC ทั้งช่อง YouTube ทุกท่านเด้อจ้าเด้อเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้าเนาะ เป็นอย่างไรท่านผู้ชมสำหรับผลเมื่อวานนี้ สำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้หลุดเด้อจ้าเด้อหลุดไปแล้วนะคะหมานบ่ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ รัฐบาลไทยหมานกันบ่ เอารัฐบาลไทยนั่นเข้าไปในชุดเต็มเด้อจ้าเด้อซึ่ง แอดมินหนูน้อยตัดออกมา บ่เข้า ก็ยังว่าฝันดีอยู่เด้ท่านผู้ชม ฝันดีตลอดเลย ก็ยังว่าเลขเข้าแล้วเลขเข้าอยู่แต่ว่า แอดมินหนูน้อยนั่น ตัดออกมาให้3คู่เน้นๆ83 23แล้วก็80ซึ่งบ่เข้าเด้อจ้าเด้อเข้าไปที่ ในชุดเต็มเนาะจ้าเนาะสำหรับรัฐบาลไทยเด้อจ้าเด้อเข้าไปในชุดเต็ม ซึ่งรัฐบาลไทยนั้นแอดมินบ่ได้เอาออกมาทางช่อง YouTube เด้อท่านผู้ชม ว่าง ในกลุ่ม LINE แล้วก็หน้า Facebook เด้อจ้าเด้อ วางในกลุ่ม LINE และหน้า Facebook สำหรับท่านใดอยากจะได้แนวทางรัฐบาลไทยนั่น ให้ เข้ากลุ่มเด้อจ้าเด้อแอดมินหน่อยบ่มีเวลามาอัดคลิปหลายคลิปเนาะจ้าเนาะ เพราะว่ามื้อนึงแอดมินเฮ็ดคลิปแค่คลิปเดียวเท่านั้นคือแนวทาง ฮานอยมัดรวมมื้อใดมีลาวก็เอาลาวมาให้อยู่ สำหรับรัฐบาลไทยนั้น บ่มีเวลามาลงคลิปเด้อจ้าเด้อแอดมินจะส่งเขาในกลุ่ม LINE อย่างเดียวเพราะว่าแอดมินหนูน้อยเฮ็ดงานประจำเด้อจ้าเด้อ กว่าจะอัดคลิปได้คลิปนึงนี่ใช้เวลาอยู่เด้อท่านผู้ชม ตัดอัดคลิปนี่ก็8 นาทีเนาะจ้ะเนาะก็ซั่วสิมาตัดมาหยังมาลงคลิปมันใช้เวลาไป หลายเติบ เด้อจ้าเด้อเพราะว่าแอดมินเฮ็ดงานประจำเนาะจ้ะเนาะ ค่ะสำหรับท่านใดที่อยากได้แนวทางก็คือเข้ากลุ่มไลน์ หรือว่าไปติดตามแอดมินหนูน้อยได้ ทาง เฟซเด้อจ้าเด้อ Facebook ถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่เล่นเฟซอยู่มีเฟซก็ ไปกดติดตามเพื่อนๆได้ทาง Facebook เด้อจ้าเด้อ Facebook หนูน้อยเป็นภาษาอังกฤษ มื้อวานนี้ จุดธูปอยู่เด้ท่านผู้ชมอย่าว่าให้แอดมินเด้อจ้าเด้อ คนที่จุดก็ยังบ่ได้คือกันเนาะจ้ะเนาะแอดมินหนูน้อยก็บ่ได้คือกันเด้อท่านผู้ชม เอามาให้เบิ่งซื่อๆเนาะจ้ะเนาะ โดนแล้วที่แอดมินหนูน้อยบ่ได้จุดธูป ยามใดแอดมินจุดก็ส่งเข้าในกลุ่ม LINE เมื่อวานนี้ คิดจั่งใดท่านผู้ชมไหว้พระ ก็บ่มีดอกไม้เพราะว่าบ่ได้ซื้อดอกไม้มา คิดอยากไหว้ซื่อๆแหมท่านผู้ชมคิดว่าบ่ได้ไหว้โดนเนาะท่านผู้ชมหนูน้อยก็เลย จุดธูปไหว้ เจ้าที่หลวงพ่อก่อนนะคิดในใจขอเลขนำเพิ่นก่อนเพื่อได้ ขอโชคขอลาภนำเพิ่นนั่นล่ะท่านผู้ชม แต่ว่า จุดธูปออกมาแล้ว อธิษฐานในใจแหมท่านผู้ชมว่าขอให้มีเลข7เพราะว่าหนูน้อยมักเลข7เลขออกมามันบ่มีเลข7แหมท่านผู้ชมหนูน้อยก็เลย เทิงเจ้าของบ่มักนำล่ะก็เลยบ่เอา ส่งเข้าในกลุ่ม LINE แล้วก็ เป็นเลข อั้น ก็เลยบ่ขึ้นมักไปเลยท่านผู้ชมเป็นเลขอั้นนำแล้วก็ เพราะว่าหนูน้อยอธิษฐานในใจแหมว่า ให้เลขธูปที่หนูน้อยจุดออกมานี่ขอให้มีเลข7จักโตที่มัก หนูน้อยอธิษฐานในใจว่าจั่งซั้นบัดจุดธูปออกมาแล้วมันบ่มีเลข7แหมท่านผู้ชม506แหมท่านผู้ชมตัวเลขออกมาเอ้า หนูน้อยก็ยัง เอ้าเลข ออกมาแบบนี้บ่มีเลข7เลยหนูน้อยก็เลยบ่คิดมักแล้วก็ เป็นเลขดัง เลขอั้น แต่คนจุดก็ยังบ่ได้เนาะท่านผู้ชม จุดธูปแล้ว นอน ฝัน ว่าได้ล้างขี้เด็กน้อยโอ้ยหนูน้อยก็ยังคิดว่า สิโชคดี หรือสิบ่โชคดีบ่ได้จ้อยท่านผู้ชมรัฐบาลไทยก็บ่ได้เด้อจ้าเด้อเลขธูปบ่ได้รัฐบาลไทยก็บ่ได้เพราะว่าหนูน้อย เจาะออกมา บ่ถืกคู่ ชุดเต็ม แอดมินก็บ่ได้เล่นชุดเต็ม แอดมินก็เล่น แค่ที่ตัดออกมาให้ท่านผู้ชมคือกันนั่นล่ะ เสียดายเนาะท่านผู้ชม บุญมีอยู่แต่กำบังจังใดบุเนาะท่านผู้ชมเนาะ เอางวดหน้าเอาใหม่สู่กันต่อไป สำหรับแนวทางตัวเลขแนวมัก เศร้าบ่ได้ดอกท่านผู้ชม5 บาท 10 บาท เนาะจ้ะเนาะ สำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้ก็หลุดไปแล้วเด้อจ้ะเด้อหลุดไปแล้ว21วันติดนะจ๊ะเนาะ21วันติด เอ้ามื้อนี้ มารับชมกันต่อ อย่าลืมนะจ๊ะเด้อแนวทาง เลขฮานอยตารางนี้ถ้าหลุดแล้ว จะไม่เคยหลุดซ้ำเด้อจ้ะเด้อแต่ก่อนจะไปรับชมแนวทางสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทั้งช่องนำในเด้อจ้ะเด้อถ้ารักถ้าชอบแนวทางก็ อย่าลืมกดติดตามไว้นำเนาะจ้ะเนาะจังสิบ่พลาดคลิปหน้า ฝากร้านนำคือเก่าเด้อจ้ะเด้อสำหรับท่านใดที่สนใจสินค้าทางร้านสบู่ยาสีฟันกาแฟครีม ฝากอุดหนุนนำเนาะจ้ะเนาะ สบู่ก็จะเป็นสบู่กูนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวทุกสีทุกสูตรเด้อจ้ะเด้ออาบสะอาดมากๆขี้ไคลหลุดดีมากๆแพ็คละ190 บาทส่งฟรี ทั่วประเทศไทยนะคะ ครีมก็เป็นครีมฝ้าขาวตราเด็กแกะท่านใดที่มีปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำแอดมินหนูน้อยแนะนำนะคะครีมฝ้าขาวตราเด็กแกะเป็นครีมบำรุงผิวหน้าก่อนนอนเท่านั้นได้จ้ะเด้อชุดละ150 บาทส่งฟรีทั่วประเทศไทย คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่อยากจะลองทานกาแฟเพื่อสุขภาพด้วยจ้ะเด้อแอดมินหนูน้อยแนะนำนะคะ กาแฟเพื่อสุขภาพเขาชะงมและโมโนนะคะ โมโนช่วยบำรุงสายตาและทำให้ผิวสว่างกระจ่างใส เขาชะงม ช่วยบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายเด้อจ้ะเด้อปวดเอวปวดขาปวดแขน เส้นเอ็นยืดมือชาเท้าชาเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะคะแอดมินน้อยแนะนำยาสีฟันสมุนไพรนะคะสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้เด้อจ้ะเด้อ1หลอด 1หลอดเห็นผลแน่นอนเด้อจ้ะเด้อตอนนี้สั่งไปใส่หลายทันแล้วท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากอะ ลองเปิดใจนะคะลองเปิดใจ สั่งยาสีฟันกับแอดมินหนูน้อยไปใช้ได้เลยนะคะ เพียงหลอดละ190 บาทเท่านั้น สั่ง2หลอด380 บาทส่งฟรีนะคะส่งฟรีแบบโอนเด้อจ้าเด้อกาแฟกล่องละ225 บาทสั่ง2กล่อง450 บาท ส่งฟรีแบบโอนนะคะ เอาท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่สนใจก็โทรเข้ามาสั่งได้เลยที่เบอร์ 0926325513 นะคะอย่าพึ่งเบื่อพึ่งนายกันเด้อจ้าเด้อแอดมินหน่อยก็ขอโฆษณา รีวิวสินค้าขายสินค้าไปนำเนาะจ้ะเนาะท่านใดที่สนใจก็โทรเข้ามาสั่งสำหรับท่านใดที่บ่สนใจก็ รับชมแต่แนวทางตัวเลขกับพ่อเด้อจ้าเด้อเอาสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้ะเนาะอย่าลืมนะคะถ้าเลขแนวทางตารางนี้หลุดไปแล้วจะไม่เคยหลุดซ้ำนะคะมาสู่มาลุยกันต่อไปเนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดที่ชื่น ชอบแนวทางตัวเลขเด้อจ้าเด้อ แนวทางเลขฮานอยมัดรวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะประจำวันที่2 กรกฎาคม 2566 เลขในตารางนะคะ7 8 9 0 1 2 นะคะเลขในตารางนะคะเด่น7และ8วิ่ง8รูด8นะคะ เอาท่านผู้ชมมื้อนี้เลขเด่นมาเต็มนะจ๊ะเด้อเด่นวิ่งรูดมาเต็มนะคะ มาชัดเจนมากเลย6ชุดเด่น7 8 8 9 8 0 8 1และ82นะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะอย่าลืมแนวทางตัวเลข รวม3รอบพิเศษปกติและ VIP ได้แล้วคือหยุดนะคะถ้าแนวทางตัวเลขเขา ได้กำไรแน่นอนเด้อจ้าเด้อเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ มีเพียงเท่านี้ ขอให้ คุณพ่อคุณแม่ FC ทั้งช่องโชคดีทุกท่านเด้อจ้าเด้อพอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ